คู่ปราสาทหนองหงส์ดงธรรมชาติหาดลำนางรองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงใครไปใครมาก็หลงรักในมนต์เสน่ห์ของเราชาวโนนดินแดงขอพ่อแม่พี่น้องคณะนางรำทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิไวใจเยวินาศสันตุ ขอให้ทุกท่านได้รับรางวัลโชคลาภให้ได้รับสมบัติทั้งสามอันได้แก่ทรัพย์สมบัติให้มีมากล้นพ้นประมาณถูกรางวัลใหญ่ๆกิจปรักเมียนปรัก กิจเมียนเมียนเมียอ่อยเจียละออสักไงสักไงขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดทุกเมื่อชั่ววันขอให้องค์เจ้าพ่อประทานพรโม โมเว โมเว สาธุสาธุสาธุอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน จงตลอดนิจนิรันดร์เทอญ ขอเชิญคณะนางรำ